ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้อยู่ที่ร้านตีมีตังวัสดุอะไหล่ยนต์ นะหรือว่า สาขา3นะครับของพี่พิทักษ์นะ คลิปนี้ก็ จัดส่งแมคโครครับ SK 200จัดส่งลูกค้าสกลนครครับ นี่ครับสาขา3ของพี่พิทักษ์นะ รถเริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ แมคโครรถเกี่ยวเริ่มมาแล้วครับ อยู่สาขานี้ก็จะมี รถเกี่ยวมาตัดอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเสี่ยพิทักษ์ก็จะหารถเกี่ยวมาตัดนะครับ อยู่ที่นี่แหละ สาขา3เดี๋ยวมาดูแมคโครครับ พี่อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะพี่ รุ่นอะไรนะ ไม่รู้เหรอ น้ำมันหมด ติดไหมเนี่ย อ๋อน้ำมันหมดแล้วครับ ได้ไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เติมน้ำมันเรียบร้อยครับ ไม่ยืดแขนด้วย โอ้ ดันอย่างเดียวเลยครับ เรียบร้อย โอ้เต็มเบี้ยพอดีเลย วางแขนไป เสมอนี่เลยครับ ป๋าไปทางไหนครับป๋า
สกล
สกลไปคนเดียวเลยนะ โอ้โห เทเลอร์อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่พี่ไม้
อยู่พี่ไม้ อ๋อเทเลอร์จากพี่ไม้
เลยพี่ไม้ไปหน่อย
เทรลเลอร์บายพาส นี่ครับป๋าแกไปคนเดียวเลย จัดส่งสกลนคร บันไดนี่ขึ้นยังไงยกเอาเลยบ่ ยกเอาเลยครับ โอ้เบาๆเอง นี่ โอ้โห สปริงดีดขึ้นเลยครับ ไม่ต้องมีไฮดรอลิก โอ้สีเดียวกับแมคโครเลย โอเคก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้พามาดู จัดส่งรถให้ลูกค้าครับ โกเบ SK 200 ไม่รู้รุ่นอะไรครับ รุ่นอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวพวกรถ มือสองนะครับทุกคันในร้านนี้ก็จะนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ เนี่ยนะ พร้อมราคาครับ ใครสนใจก็ ติดตามนะครับในคลิปต่อๆไป โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ออกเดินทางแล้วครับ เดินทางปลอดภัย ลูกค้าก็รอรับรถได้เลยครับ